สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตกสิขอมาอัปเดตเรื่องลุงพลต่อเด้อค่ะเด้อเรื่องโปรไฟล์ค่ะพี่น้องค่ะเรื่องแม่ค้าเปิ้นเด้อค่ะเด้อเกี่ยวกับลุงพลเนาะค่ะเนาะว่าอ่าแฟนคลับเพิ่นก็บอกมาค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่ายายกิตมาวิเคราะห์อ่าว่าเรื่องอันโปรไฟล์แน่แม่ค้าเปิ้นเพิ่นเอาอ่าโปรไฟล์อ่าของเพิ่นน่ะเอารูปลุงพลกับเพิ่นน่ะพี่น้องค่ะถ่ายนำกันแล้วก็ไปสร้างโปรไฟล์ Facebook ของเจ้าของแล้วก็เอาไปสร้างไลน์เป็นของเจ้าของเด้อค่ะเด้อแต่เอารูปลุงพลที่ถ่ายกับเจ้าของไปสร้างนำน่ะค่ะพี่น้องว่ามันเหมาะสมบ่มันถูกต้องบ่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับยายกิตแล้วเด้อค่ะเด้อสิขอวิเคราะห์รวมๆเป็นส่วนรวมส่วนใหญ่น่ะพี่น้องค่ะบ่จำเป็นแต่ของแม่ค้าเปิ้นคนเดียวเด้อค่ะเด้อทุกคนทุกคนค่ะพี่น้องค่ะที่แบบว่ามี Facebook เป็นของเจ้าของหรือว่ามี ไลน์ เป็นของเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะบ่สมควรสิเอารูปคนอื่นไปสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของเด้อค่ะเด้อเหมาะมันบ่เหมาะสมมันบ่ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะ Facebook ของเจ้าของก็ต้องเอารูปหน้าของเจ้าของต้องเอาตัวตนของเจ้าของไปทำโปรไฟล์มันยังถือค่ะพี่น้องถ้าสมมุติเจ้าอยากได้รูปคู่แม่นบ่พี่น้องคะไปทำโปรไฟล์แม่นบ่เจ้าก็ต้องเอาคู่กับสามีเจ้าหรือว่าคู่กับลูกเต้าหรือว่าคู่กับผู้ใดก็เซาก็ซ้ำที่คนอยู่ภายในครอบครัวของเจ้าของแล้วก็วิสาสะเอาไปบ่ได้ค่ะพี่น้องคะต้องขออนุญาตเขาซะก่อนนะพี่น้องคะถึงแม้นสามีเจ้าก็ซ้ำเจ้าก็ต้องขออนุญาตสามีก่อนว่าข่อยเอารูปเจ้ามาเป็นโปรไฟล์คู่ของข่อยได้บ่จั่งซี้ประมาณเด้อเด้อค่ะเด้อเพราะว่าโปรไฟล์ของเจ้าของเป็นรูปของเจ้าของเป็นอ่ามันเป็นช่องของเจ้าของนะเจ้าสิเอาโปรไฟล์คนอื่นไปใส่บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้อ่าแฟนคลับของลุงพลเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเนาะว่าแม่ค้าเปิ้นเนี่ยเอารูปของลุงพลไปสร้างโปรไฟล์ Facebook กับ ไลน์ ของเจ้าของนะมันถูกต้องบ่ว่าซั่นยายกิตก็ขอวิเคราะห์ว่าบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อส่วนตัวยายละบ่ทันได้ไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่จำเป็นบ่สำคัญค่ะพี่น้องค่ะแค่ยายกิตมาอธิบายให้ฟังส่วนใหญ่ส่วนรวมเด้อค่ะเด้อเว้าง่ายๆว่ามันบ่ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะสมมุติยายกิตเฮ็ดโปรไฟล์ Facebook ขึ้นมานะพี่น้องค่ะแล้วไปถ่ายรูปคู่กับสามีคนอื่นแล้วเอามาลงมาเป็นโปรไฟล์ของเจ้าของนั้นบ่ถูกต้องค่ะมันบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อถ้าต้องการสร้างด้วยความบริสุทธิ์ของเจ้าของต้องถ่ายรูปเจ้าของเองสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของเองใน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 ช่องของเจ้าของน่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าเอารูปคนอื่นมาลงล่ะพี่น้องคะถ้าเอาทำสิ่งบ่ดีล่ะคนอื่นที่เอามาลงล่ะมันเสียหายชื่อเสียงเพิ่นนะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อก็บ่สมควรค่ะพี่น้องค่ะถึงแม้นเจ้าสิเอาสามีเจ้าเอาลูกเอาเต้าลงก็ซ้ำค่ะพี่น้องค่ะเจ้าต้องขออนุญาตจากพวกเพิ่นคือเก่าเพราะว่ามันมันมันอ่าโปรไฟล์ของผู้ใดก็ต้องเป็นของผู้นั้นช่องผู้ใดก็เป็นของผู้นั้นนะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะถ้าผู้ผู้ใดเคยเล่น Facebook หรือว่าเฮ็ด YouTube หรือว่ามี ไลน์ มีหยังก็สิเข้าใจอะพี่น้องคะตามกฎระเบียบเนาะค่ะเด้อต้องเอารูปของเจ้าของน่ะมาสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของค่ะพี่น้องคะส่วนแม่ค้าเปิ้นถ้าเฮ็ดถ้าสมมุติว่าไปสร้างขึ้นมาเอารูปลุงพลที่ถ่ายกับเจ้าของไปสร้างเนี่ยก็ถ้าถ้าเราเฮ็ดอีหลีก็ขอให้เราลบเด้อค่ะเด้อบ่ถูกต้องจ้ะพี่น้องค่ะเนาะมันก็บ่ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะถ้าเราอยากได้รูปคู่นะให้เราไปถ่ายกับสามีเราแล้วก็เอามาลงเฮ็ดจังซี่ประมาณนั้นก็บ่เป็นหยังค่ะเนาะสำหรับแม่ค้าเปิ้นค่ะพี่น้องค่ะก็ยายกิตก็แค่ออกมาเว้าส่วนใหญ่ต้นอธิบายส่วนรวมนะพี่น้องค่ะบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อ เอารูปคนอื่นไปสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของเราไปเฮ็ดอีหยังก็ซ้ำไปค้าขายแล้วไปนู่นไปนั่นก็ซ้ำมันบ่ถูกต้องเด้อค่ะเด้อสำหรับเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะกะถ้าเฮ็ดอีหลีก็บ่ต้องเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะก็ไปลบออกแล้วเอาโปรไฟล์แต่เจ้าของลงซื่อๆก็พอประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวยายกิบ่ได้ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่เห็นแค่มาเว้าให้ฟังซื่อๆถ้าสมมุติว่าแฟนคลับ ผู้ใดก็ซ้ำค่ะพี่น้องค่ะตอนเนี้ยถ้าอยากเฮ็ดโปรไฟล์ถ้าอยากเฮ็ด Facebook ถ้าอยากเล่น Facebook นำเพิ่นนะหรือว่าอยากเล่นอ่า YouTube เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าเล่น ไลน์ อิหยังก็ซ้ำเนาะ Instagram นู่นนี่นั่นก็ซ้ำเด้อค่ะเด้อให้เอารูปของเจ้าของอะลงดีที่สุดค่ะพี่น้องคะถ้าเฮามีใจบริสุทธิ์นะถ้าเฮาบ่อยากแบบว่าอันเขาเอิ้นอิหยังล่ะถ้าเฮาบ่อยากเป็นอ่า อันคนลวงโลกอะนะประประมาณนั้นเนาะค่ะแล้วต้องเอารูปรูปหน้าเจ้าของนี่ล่ะดีที่สุดค่ะพี่น้องคะเฮ็ดถูกกับเรื่องของเจ้าของเฮ็ดผิดกับเรื่องของเจ้าของเอาของก็ต้องรับผิดชอบเองนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าสมมุติไปเอาหน้าคนอื่นมาลงล่ะพี่น้องคะอ้าวเฮาเฮ็ดผิดล่ะคนอื่นเขาเสียหายได้บ่แม่นหน้าเฮาแม่นบ่พี่น้องคะก็ประมาณนั้นแหละเออพวกเจ้าก็คงจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะก็อธิบายสั้นๆก็คือว่าบัตรประชาชนผู้ใดกับบัตรประชาชนผู้นั้นน่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะโปรไฟล์ก็หมายความว่าบัตรประชาชนเจ้าล่ะเอาบัตรประชาชนทางออนไลน์นั่นล่ะว่าง่ายๆซะเออประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะถ้าเจ้าเอาของเจ้าไปลงกับคือของเจ้าล่ะเจ้าทำถือก็ถือเจ้าทำผิดก็ผิดเจ้าก็ต้องรับผิดชอบช่องของเจ้าประมาณเองประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นละสำหรับยายเกก็แค่อธิบายแบบซี้เด้อค่ะเด้อกะกะไปคิดเบิ่งค่ะพี่น้องคะถ้าคุณเปิ้นอ่าแม่ค้าเปิ้นเฮ็ดอีหลีก็ไปลบออกเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เฮ็ดก็แล้วไปเด้อค่ะเด้อแค่อธิแค่เว้าให้ฟังซื่อๆเพราะยายเกบ่ได้ไปเบิ่งมาเห็นแค่เว้าเว้าเว้าง่ายว่าเว้ากฎนะพี่น้องคะกฎหมายเนี่ยรูปโปรไฟล์กับรูปหน้าเฮาบัตรประชาชนเฮานี่ล่ะในในออนไลน์นะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะก็คือช่องยายกิจนี่ล่ะพี่น้องคะยายกิจเอาหน้ายายนี่ล่ะลงกัน อันยายกิจแม่นบ่พี่น้องคะยายกิจกินโซแม่นบ่ของยายเห็นบ่ก็หน้ายายนั่นล่ะยายบ่เอาหน้าคนอื่นมาลงดอกยายเอารูปของยายเองนี่ล่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าข่าวนี้เด้อค่ะเด้ออ่าประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะถ้าเพิ่นหวังดีเพิ่นก็คงบ่เฮ็ดจังซั่นค่ะพี่น้องคะเนาะพวกเพิ่นก็ต้องลบออกละถ้าหวังดีกับลุงพลเด้เออนอกจากว่าบ่หวังดีพี่น้องคะประมาณนั้นละอืม บาดนี้นี่ก็สิเว้าเรื่องสะพานต่อเด้อค่ะเด้อสะพานคือจะกินบ่อยฟังแล้วว่าม้างออกแล้วเพออกแล้วนะหรือถอนออกแล้วเด้อค่ะเด้ออันสะพานที่ว่านั่นข้ามไปอันนาคนอื่นน่ะพี่น้องคะประมาณนั้นละลุงพลละทำถูกแล้วเราบ่ต้องการให้คนอื่นที่ข้ามไปละลาบละล้วงนาคนอื่นเขาพอเจ้าของนาฟังนั่นน่ะเพิ่นก็บ่ต้องการให้คนไปละลาบละล้วงของเพิ่นน่ะนะพี่น้องว่าง่ายว่าล่วงหัวล่วงสวนคนอื่นน่ะนะอันบ่ถึงกับขั้นบุกรุกเลยพี่น้องคะแค่แบบว่าละลาบละล้วงน่ะนะภาษาไทยน่ะพี่น้องประมาณนั้นละฟังตรงข้ามเพิ่นก็บ่อยากให้ไปก็เห็นด้วยค่ะพี่น้องคะของไผไผก็ฮักเนาะค่ะเด้อบ่ต้องแบบว่าอัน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 โดบงโดมาอีหยังนะของผู้ใดผู้ใดก็ฮักค่ะพี่น้องคะของเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากให้คนอื่นไปเหยียบหัวเหยียบสวนเราแม่นบ่เพิ่นบ่อยากให้คนไปพาพาอันคือน่ะพาพาทงนาพาเข้าเรานะพี่น้องเออนั่นละเพิ่นก็อยากอยู่ส่วนของเพิ่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะบ่ได้เกี่ยวกับส่วนของลุงพลแม่นบ่ประมาณนั้นเนาะก็คือม้างออกแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้เพิ่นถามสอบถามมาพี่น้องคะบางคนบ่ได้เข้าใจเบิ่งคลิปอยู่แต่บ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเอ้าลุงพลก็สร้างใหม่ว่าซั่นบ่ได้สร้างใหม่เด้อค่ะเด้ออันที่บันไดต่อขึ้นไปนะพี่น้องคะเป็นบันได บันไดต่อขึ้นอันบันไดที่ขึ้นไปอันถนนนะพี่น้องคะถนนมันสั้นน่ะนะบันไดเฮ็ดให้พวกยูทูบเบอร์เลยเฮ็ดให้แม่ค้าลงไปตักน้ำซื่อๆฟังของลุงพลพี่เด้บ่ได้ฟังทั้งพุ่นบันไดอะขึ้นไปหมองอันอยู่หมองหมองเก้าแล้วพี่น้องคะอยู่หมองร้านค้ายายเปิ้ลนั่นละบันไดอันเก่านั่นล่ะแค่ลุงพลเบี่ยงออกมาเป็นสิงข่างซื่อๆนะมันนั่นล่ะพี่น้องคะเพิ่นก็บ่ได้ออกเบิดดอกเพิ่นเอาแค่ว่าให้ไต่ลงไปบ่ให้มึนน่ะนะบ่แม่นข้ามห้วยเด้อันสะพานข้ามห้วยนั่นน่ะเอาออกไปแล้วเออนั่นล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็เบิ่งคลิปบ่เข้าใจนะพี่น้องคะเพิ่นก็ถามเอาคือเฮ็ดใหม่ว่าซั่นมันบ่ได้เฮ็ดใหม่นะค่ะเด้อเพิ่นม้างออกแล้วสะพานนั่นน่ะอันนี้ก็ว่าบันไดไต่ขึ้นน่ะนะมันมึนเออมันเป็นขี้ตมมันขึ้นถนนบ่ได้เออมันคนละอย่างประมาณนั้นเด้อค่ะเด้ออธิบายให้ฟังปานนี้พี่น้องค่ะโอ้จะแม่นพวกเจ้าเข้าใจยากเนาะผู้ลางคนก็เข้าใจอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะว่าถึงว่าส่วนน้อยเข้าใจยากยากพี่น้องเออ ส่วนน้อยเด้อค่ะเด้อแล้วอย่าคิดว่าเป็นส่วนน้อยค่ะพี่น้องค่ะก็อธิบายเพิ่นเขาให้เพิ่นฟังนำค่ะพี่น้องพี่น้องค่ะก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกเพราะว่าบางเที่ยเพิ่นก็บ่มีเวลาไปเบิ่งคลิปแม่นบ่เพิ่นก็เห็นแต่คลิปตรงที่ลุงพลอันเฮ็ดบันไดจังซี่นะประมาณนั้นล่ะเพิ่นก็มาเดาใบอะนะก็เพิ่นก็มาถามยายนี่ล่ะยายก็อธิบายให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะสะพานม้างออกไปแล้วสบายใจเลยแล้วเด้อค่ะเด้อม้างออกไปแล้วเพไปแล้วน่ะนะอันรื้อถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเออนั่นล่ะแต่ว่าอันเพิ่นเฮ็ดบันไดขึ้นไปใหม่น่ะหมายความว่าบันไดไต่ขึ้นนั่นถนนนะมันสูงซื่อๆเออบ่ได้เกี่ยวกันค่ะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะการสรุปคือว่าง่ายๆว่าโปรไฟล์ของเจ้าของน่ะหน้าของเจ้าของเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปเอาของคนอื่นไปใส่นะถ้าสมมุติว่าแม่ค้าเปิ้นเฮ็ดเด้อค่ะเด้อสมมุติแม่ค้าเปิ้นไปถ่ายรูปของลุงพลแม่นบ่ไปลงแม่นบ่แต่ว่าอ่าแต่ว่าอันแฟนคลับลุงพลบอกว่าเพิ่นเฮ็ดล่ะพี่น้องคะเพิ่นไปเบิ่งมาแล้วว่าแม่ค้าเปิ้นเอารูปลุงพลกับรูปเราที่ถ่ายนำกันไปสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของนะพี่น้องนั่นละแต่ว่าแฟนคลับก็ว่ามาแล้วว่าเฮ็ดนั่นละแต่ว่าคันเฮ็ดอีหลีก็บ่ต้องเฮ็ดเด้อค่ะเด้อไปลบออกซะนะแต่ยายกิบ่ทันไปเบิ่งยายกิแค่เว้าส่วนรวมส่วนใหญ่น่ะพี่น้องก็บ่สมควรค่ะพี่น้องคะอ่าโปรไฟล์ก็หมายความว่าบัตรประชาชนของเฮาในโลกออนไลน์เฮานี่ล่ะเอออันเนี้ยโปรไฟล์ของยายกิ YouTube ของยายกิก็คือว่าหน้ายายกิจังซี่นะโปรไฟล์ YouTube อ่า Facebook ของยายกิก็หน้ายายกิจังซี่นะพี่น้องคะยายกิสิบ่ไปเอาลูกสิบ่ไปเอาของเพื่อนมาลงนะมันบ่ถูกต้องมันผิดกฎระเบียบจากพี่น้องคะเขามาเอาเรื่องเฮาได้นะถ้าเฮาไปเฮ็ดจังซั่นนะพี่น้องคะมันบ่ถูกต้องเนาะค่ะเด้อกะมันก็มีอยู่ค่ะพี่น้องคะคนสิแบบว่าบ่หวังดีเฮาก็มีอยู่พี่น้องคะบางคนก็เอาถ่ายรูปคู่กับเฮาแม่นบ่เอาไปสร้างโปรไฟล์ของเจ้าของนะก็ว่าเป็นชื่อของเจ้าของบ่ล่ะสมมุติว่าเอาไปทำสิ่งที่บ่ดีเอาไปเอาไปลงเน็ตที่บ่ดีแม่นบ่พี่น้องคะว่าง่ายว่าสมมุติเอาไปลงเน็ตหาคู่นะแล้วผู้ชายเขาสิฮู้บ่ว่าผู้ใดเป็นคนสิไปหาคู่แม่นบ่พี่น้องคะแม่นยายกิดบ่หรือหมู่ยายกิดบ่แม่นบ่ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับพวกที่บ่หวังดีนะถ้าคนที่บ่หวังดีกับหมู่น่ะบ่ต้องเอารูปหมู่ลงเอารูปเจ้าของนี่ล่ะคันอยากไปหาคู่เองแม่นบ่พี่น้องคะก็เอาหน้าเจ้าของนี่ล่ะไปโชว์โลดแม่นบ่ก็ประมาณนั้นคือกันกับพี่น้องคะแค่อธิบายให้ฟังซื่อๆอ่าประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับอันคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะอาจจะว่าแม่นหยังยายกิดเอามาโซ่เนี่ยบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องคะยายกิดไปซื้อหมากอันนี้มาค่ะหมากอีหยังเกาะหมากลูกพลับบ่ลูกพลับเลยเนาะค่ะเนาะเห็นมันหน่วยงามใหญ่หลายนะพี่น้องคะยายกิดสิซื้อมากินมาซิมนะก็สิมาเป็นคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสิมาเว้าอัน หนังอ่าหนังอิหยังก็ล่ะหนังเกาหลีให้ฟังค่ะพี่น้องคะเป็นหนังอ่าเพิ่นนั่น ถ่ายทำมาจากอ่าอ่าอิหยังก็ล่ะคดีจริงเด้อค่ะเด้อที่เกี่ยวกับเกิดคดีขึ้นมาจากอ่าเกาหลีค่ะพี่น้องคะคดีของแฟ้มแฟ้มคดีของเกาหลีค่ะพี่น้องคะเป็นหนังเกาหลีแต่เป็นหนังจริงเอออันฆาตกรรมจริงนะยายกิสิมาเว้าให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะมาวิเคราะห์ซอยกันค่ะมันมีประโยชน์สำหรับคดีน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นยายกิไปค้นหาอันคดีของอันเกาหลีนะพี่น้องค่ะคดีเรียงจริงนะบ่าตำรวจก็สืบสืบสวนได้ก็เป็นยากเกี่ยวเกี่ยวกับตำรวจคือกันค่ะพี่น้องค่ะเกี่ยวกับตำรวจของของอ่าของอ่าเกาหลีได้พี่น้องค่ะอันตำรวจแบบว่าอันอันตำรวจมืดจังซี่พี่น้องค่ะแล้วก็เส้นใหญ่จับบ่ได้จังซี่ประมาณนั้นคือกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายกิสิอ่าไปเบิ่งอีกรอบนึงก็สิมาเว้าให้ฟังเป็นคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเป็นอ่าหนังคดีจริงของประเทศเกาหลีค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้ออันนี้คือว่าซื้อมากินซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะมันงามก็แล้วมาโซยเบิ่งนำค่ะซื้อมามันแบบว่ามันมันเป็นตาแซ่บตาหวานนะเดี๋ยวจึงงวดหน้าจังสิกินเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าก่อนค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สรุปสรุปแล้วเด้อค่ะเด้อสรุปให้ฟังว่าคันแม่ค้าเปิ้นถ้าเอารูปลุงพลอ่าไปเฮ็ดโปรไฟล์ของเจ้าของอ่า เฟซบุ๊กหรือว่า ไลน์ นั่นน่ะให้เจ้าลบออกเด้อจะเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะบ่ถูกต้องเด้อคันเจ้าเฮ็ดเด้คันบ่เฮ็ดก็แล้วไปค่ะพี่น้องค่ะอธิบายให้ฟังซื่อๆอ่าอ่าโปรไฟล์ของเจ้าของต้องเอารูปของเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องเอารูปผัวคนอื่นไปลงถ้าต้องการรูปคู่ก็ให้เอารูปผัวของเจ้าลงกับเจ้าเออประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ